สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ครับ สวัสดีคัรับ
บ
เป็นไงห่างหายไม่ได้เจอกันสักพักใหญ่ๆเลยนะสองคนนี้
ก็เราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันมาครับ
ไอ้ไปทำงาน
<laughs> เอาไปทำงานญี่ปุ่นกันมา
ครับ
อ๋อนึกว่าไปเดทกัน
เนาะก็ล่าสุด
โอ้ย
ก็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 ทำกลางวันทำงานกลางคืนก็ไปเดทเนี่ย
เออ
เออ เอาไปเดทเดี๋ยวกันไปเดทที่ไหนคะตอนกลางคืนอ่ะ
<laughs> อ่า อ่า บอกได้เหรอ
อ๋อ
เราพูดได้เหรอ
ร้านอาหารเกาหลี
<laughs> อาหารเกาหลี เราไปญี่ปุ่นแต่ไปกินอาหารเกาหลี
เราไปญี่ปุ่นนะคุณ
ใช่
เรากินได้ทุกชาติอะไรอย่าง
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
งี้ครับ
เป็นไงบ้างรอบนี้ไปญี่ปุ่นอีกแล้ว enjoy ไหม
ก็ เราไปทำอะไรนะ
รอบนี้เราไปงานเออ
คุณไปทำงานจริงหรือเปล่าไปดู
<laughs> เราไปทำงานอะไรนะ
มันเป็นงานเอ่อไทยเอ็กซ์โปโตเกียวครับ
เออไทยเอ็กโปใช่ซึ่ง
ไทยเอ็กซ์โปโตเกียวสองพันยี่สิบสี่
ใช่ครับก็คือเป็นเกียรติมากที่แบบว่าได้ไปแล้วก็ได้แบบไปขึ้นเวทีของไทยเอ็กโปเนาะก็เป็นแบบ
ครับ
เป็นงานที่ใหญ่รองมาจากไทยเฟสปะใช่ไหมกลางปีเนาะเออใช่เป็นไทยเอ็กโปก็สนุกดีแต่ก็อากาศร้อนนิดนึงช่วงที่เราไปอะไรเงี้ย
อืม ร้อน เพราะช่วงไปคือร้อนมาก
ใช่ใช่
เป็นยังไงแฟนๆที่นู่นเป็นยังไง
อุ้ยตกใจตกใจไหม
ตกใจเพราะว่าคือไม่คิดว่าแฟนคลับจะมาเยอะขนาดนั้น
จริง จริงจริงจริงคือเขา
จะตกใจเหรอฟุกแบบว่าก็คือเจ้าถิ่นญี่ปุ่นอยู่แล้วนะ
ไม่คือ เราเคยไปแต่ว่าเราก็ไม่คิดว่าแบบจะเยอะขนาดนี้อันนี้ครั้งนี้คือเยอะจน
คือคือด้วยความที่อ่าคู่เราอ่ะเคยไป fan meet มีอะไรเงี้ยแต่คือทุกครั้งที่ไปมันไม่ได้เยอะ
ครับ เออครับผม
ขนาดนี้คือครั้งนี้รู้สึกว่าเฮ้ย
ตกใจ
รอกันเยอะมากอะไรเงี้ยครับตั้งแต่มาตั้งแต่วันที่เรา
ครับ
run through เนาะแล้วก็อีกวันหนึ่งที่เป็นวันจริงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าดีใจที่เขา
อืม ครับ ครับที่ได้ทุกคนให้การต้อนรับอย่างดี
ที่ ที่รู้จักเรา
ครับ
<laughs> รู้จักผม <laughs> ครับ
ไม่เรียกว่าแฟนๆก็ยังแบบว่าเออให้การรอการ support คู่คุณอยู่รู้สึกยังไงบ้าง
ไม่ด้วย อ่ะก็ก็ดีใจครับอาจจะด้วยความที่ซีรีส์เรา on ใน on ใน
ใช่
ในทีวีของญี่ปุ่นของแอปพลิเคชันของญี่ปุ่นเยอะหลายที่ก็เลยอาจจะทำให้แบบมีคนรู้จักมากขึ้น
ญี่ปุ่นด้วย
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณที่ที่ติดตามนะครับแล้วก็ถึงตามมาถึงงานไทยเฟสซึ่งเอาจริงร้อนมาก
ครับ ใช่
คือเป็นมีคนเป็นลมหลายคนมากอะไรเงี้ยครับอืมก็ขอบคุณครับ
อ่ะฟุกยังไงลูก
ครับ ก็รู้สึก ดีใจครับอยากขอบคุณมากๆที่ว่าแบบทุกคนแวะมาหากันมาให้กำลังใจกันคือ
อืม อืม
ไม่คิดว่าจะมีคนที่ยังแบบติดตามแล้วก็ชื่นชอบเราอยู่จนถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อุ้ยพี่ก็ติดตามนะ
ก็ขอบคุณมากครับ <laughs> ก็ดีใจอะครับตื้นตันมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วหวังว่าแบบงานโอกาสข้างหน้าก็อยากจะได้เจอกันทุกคนแบบนี้อีก
<laughs> ครับ อืม
เรียกได้ว่าหลายคนรอผลงานการแสดงของคุณสองคน
อ่า
เมื่อไหร่นะเมื่อไหร่นะพี่ต้องหมุนนาฬิกากี่รอบ
เออ
เออ
กดดัน
กดดันเหรอ
เอาเอาแค่ว่าแบบอะยังไม่ต้องเริ่มถ่ายทำก็ได้เอาแบบเราจะได้รับการประกาศโปรเจกต์เนี่ยพี่ต้องหมุนนาฬิกากี่
ก็
จริงๆเขาก็ประกาศเราหรือเปล่านะ
รอบ
ประกาศแล้วเหรอ
หรือยัง
ยังไม่มีประกาศ
แต่คนแต่คนเขาก็ดูออกกันแหละเออ
เฮ้ยเรา spoil ไปแล้วอันนี้อันนี้มากไป
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
อะไร
มากไป <laughs> มากไปมาก
ดูออกว่าอะไรหรอ
ฮะ
ไป
ดูออกว่าเรากำลังแบบทำอะไรกันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ถ่ายรูปเล่นอ๋อ
ตอนนั้นเราถ่ายรูปเล่นวันนั้นเราถ่ายรูปเล่น แต่ว่าถามว่าจริงๆวากาครีเอทีฟก็มีโปรเจกต์
อ๋ออ๋อ
ที่จะมีซีรีส์เรื่องใหม่ๆ
ครับ
ให้ติดตามแน่นอนแต่ว่าจะเป็นช่วงไหนหรือจะเป็นใครก็ต้องรอติดตามดูฮะ
ครับ อ่า
ไม่มันก็ต้องเป็นแบบยูโดโฟกุหนังวะ
เว้ย
เป็นมันคืออะไรกลายเป็นเอ่อเด็กก้นกุฏิของวาแกะครีเอทีฟไปแล้ว
ไม่มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วว่
ก็ก็หวั
อ่า
า
งว่าหวังว่าจะเป็นก็คือทุกคนก็คงจะรอเอ่อ
ครับ
Make a Wish Season สองเนาะ
ครับ
ก็
อุ๊ยอันนี้คือ spoil หรือเปล่า
ก็คือเอาจริงเราเคยพูดแล้วว่ามันจะมีอยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็ต้องรอติดตามดูแต่ว่าจะมีอะไรมากกว่านั้นอีกหรือเปล่าก็ต้องคอยติดตามดูไปมากกว่าเดิมอะฮะ
อ่า ครับ อืม
อืม
เออ
เรียกได้ว่าตอนนี้เราก็แบบว่าทำงานร่วมกันมาแบบพักใหญ่ๆเลยเนอะ
ครับ
ก็สองปีเนาะสองสองปี
คิดว่ามันแบบมัน sync กันแบบมากขึ้นไหมพี่ฟู
มากขึ้นนะครับอย่างตอนแรกที่เจอไม่คิดว่าเราจะสนิทกันได้ถึงเบอร์นี้อะไรเงี้ยเบอร์นี้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ
เบอร์ไหน
เบอร์อะไรเบอร์ห้าเลย
<laughs>
เพราะเจอครั้งแรกคือรู้สึกว่าไลฟ์สไตล์มันไม่น่าจะตรงกันได้อะไรเงี้ย
สุดท้ายคือก็คือ
สุดท้ายคือไปเรื่อยกันมากอะไรเงี้ย
เออคือชอบถ่ายรูปชอบกินไปคาเฟ่ชอบกิน
เออ
เนื้อกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมชาบูชาบูเนาะชอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยชอบเล่นเกมก็มีความที่แบบมีความคล้ายกันแล้วก็
ใช่ คล้ายกัน
เออ
มันเข้าด้วยกันได้อะอะไรเงี้ยครับ
ครับหมายถึงว่าความความ
เวลาใช้ชีวิตด้วยกันอะไร
อ๋อโอเค
อ๋อ
เงี้ยเออ
ครับ
โอเคโอเคแต่เข้าใจตามนั้นนะคะ
ดี
ไม่แซวเยอะพี่ถามดีกว่าเจ็ดวันเนี่ยได้ยิน
<laughs> ครับ
ครับ
เสียงกันและกันเนี่ย กี่วัน
โอ้โหเอาจริงถ้าไม่มีการก็
สักวัน
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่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 ก็คือมีบ้างก็คือแบบว่าเราก็จะมีความทักทายแบบตามแบบใน
ครับ
ไอ จี หรือว่า
เออ บางทีเขาก็มาแซวๆหรือบางทีเขาก็ชวนเล่นเกมอะไรเงี้ยเออเรามันเป็นสายเล่นเกมกันอยู่แล้วไงสองคน
ใน ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ทำไมเขาว่าแววหรอ
อะไรนะครับ
เขาว่าแววเราหรอ
เขาว่าแว
วอลแวร์โทรแบบเมื่อไหร่จะเข้าเกมสักทีอะไรอย่างเงี้ย
หรือบางทีเราเล่นเกมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะถามว่าไม่เห็นชวนพี่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่เห็นชวนพี่เลยอะไรเงี้ย
น้อยใจปะ
น้อยใจแหละเราเห็นเขาเขาไปเขาก็แบบมีแบบชวนคนอื่นเล่นอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ชวนเราอ๋อเหรออ๋อไม่มีอ๋อไม่มี
เออ ไม่มีเออ เล่นคนเดียว คือคือคือไม่เห็นไม่เห็นว่าเขา on อยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เอ อไม่เขาชอบจำชื่อผมไม่ได้ไงในเกมมันเป็นชื่อแบบ
ครับเขาเปลี่ยนไปเรื่อยอะไรก็ไม่รู้อะชื่อแบบอะไรก็ไม่รู้
<laughs> ไม่แล้วเรา add ไปแบบเราแบบชวนเขาเล่นเขาก็แบบไม่เล่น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 อะไรเงี้ยต้องจนจนต้องแบบต้องโทรอ่ะ
เออ ครับเออ ใช่ต้อง
ต้องโทร อืม
น้องโทรน้องโทรไปบอกว่ายังไง
โฟก
นี่พี่เอง
อันนี้พี่เอง <laughs> ที่ชวนไปไปแกพี่เอง
อ๋ออาจจะเปลี่ยนชื่อในเกมบ่อย
<laughs> อ่าใช่
แต่ชื่อในไลน์ยังเป็นชื่อเดิมหรือเปล่า
เออ เออ
ก็ชื่อเดิม
บอกกันอยู่ <laughs> ไม่ได้
<laughs> บอก
อะไรนะบล็อกไลน์กันเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไม่มีไม่มีไลน์
ชื่อ
เรามาถึงจุดที่เรา
กันครับ
เดิม
บล็อกไลน์กัน
เราเรา
ชื่อเดิม
แล้วเหรอ
เราไม่มีไลน์กัน <laughs> หยอกหยอก
เอ้า
เออ
มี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 
อาถามไลน์
ครับ
แบบขอถามได้ไหมอะมันชื่อไลน์ว่าอะไรเลย
อุ้ยจริงๆก็เป็นชื่อเขาเลยนะแต่
เออ
มีอี
ว่าพวก
ใช่
โมจิไหม
ไม่มี หมายถึงว่าเปลี่ยนชื่อเหรอเปลี่ยนชื่อแบบว่าให้เราจำกันเองได้เงี้ยเห
ไม่มี
ใช
รอ
อ่
ไม่มีเอา
่
า
จริงแค่เป็นชื่อเขาเราก็จำได้อยู่แล้วไง
เอ้ยอยู่ที่ว่าฟุกไหนกัน
เอ้ย พี่ใส่ดีกว่าพี่ไม่อยู่แล้วตรงเนี้ย
ไม่ชื่อชื่อไลน์คุณไม่ใช่ชื่อฟุกค่ะ
อ่าอีกเชื่ออ่ะเป็นชื่อจริง
เออ
จะมาใช้ไลน์เราหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่เรา
ใช่เอาใช่ <laughs> ใช่
ซึ่งส่วนตัวเราก็ไม่รู้ว่าเราใช้อะไรชื่ออะไร
ตอนนี้มันใช้ไลน์เราหรือเปล่าคุณ
<laughs>
เหมือนใจเราที่ไม่ใช่ของเราหรือเปล่า
เออ อุ๊ย
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่คือด้วยความว่าเออก็เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราใช้ชื่ออะไรว่าอะไรอะไร
คุณไม่รู้เหรอ
ไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่ก็จำได้แล้วตอนนี้พอพูดถึง
ชื่ออะไรวะ
งั้นเราจำชื่อไลน์เขาได้ไหม
<laughs>
จำได้ เจ ที Judo_tantachj
จำได้แบบขึ้นใจมะ
ขึ้นใจขึ้นหืด
<laughs> ขึ้นใจน่าจะดีกว่าไม่ถือน่าจะไม่ดี
<laughs> เอาขึ้นหืดไม่ดีโอเคจำขึ้นใจ
คือชื่อผมว่าชื่อไลน์ผมน่าจำง่ายมากๆอะเอาจริงแต่ว่าชื่อชื่อไลน์เนี่ยเขาจำยากนิดนึง
อ่า
แบบว่ามันจะเป็นชื่อย่อ
ลึกลับซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ย
จำยากแต่เราก็จำได้นะ
อะไรเงี้ย เอ็นเลยวะ
ไง
<laughs>
เพราะเราใช้ใจจำหรือเปล่า
อ่า
ครับ อ่ะฮะครับ
เอ้ย
เอ๊ะ
<laughs> เอ๊ะแซวเก่งเหมือนกันเนี่ย
เออ
เรามาคุยเรื่องงานกันดีกว่า
พูดถึงไลฟ์สไตล์เป็นไงคาเฟ่ไปถึงไหนแล้วคะ
ครับ
คาเฟ
คาเฟ่่อ่าจริงๆเขาส่วนตัวเขาก็จะมีเปิดคาเฟ่เหมือนกันอ๋ออ๋อขอโทษครับขอโทษ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
เอา
เรียบร้อยหนึ่ง
กลัว
ไปตัดเอาไป
โบก
ไม่กลัวไม่ได้เปิด <laughs> มันเป็นเวลากลัวไม่ได้เปิด
อ๋อ อ๋อเหรอมันจะเป็นลางเหรอ เราพูดไว้ก่อนไงจะได้เปิดแน่นอนส่วนของฟุกเองก็ก็ก็ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็
เออ เออเออ ครับ
ก็ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันก็ยังแบบคงที่คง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 เออคงเส้นคงวาอะไรเงี้ยครับเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆครับอืม
เออเป็นไงคะแบบสนได้ไปเป็นบาริสต้าที่คาเฟ่เขาบ้างหรือเปล่า
เขาไม่ให้ไม่เป็น
อืม
เพราะเขากลัวทำของพังหรือเปล่า
ไม่เขาบอกว่าค่าจ้างถูกไปอะไรเงี้ย
ระดับเขาว่าเขาไม่น่าจะมาเป็นบาริสต้าให้กับฟุกเขาน่าจะเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญ
แล้วให้เป็นอะไร ผู้เชี่ยวชาญอะไร
ทางด้านกาแฟ
ขนาดนั้นเลย
เขาเป็นคนที่กินกาแฟเยอะมากกินเก่งมาก
กินอย่างเดียวกินอย่างเดียวไงเราไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอกเออ
เออแล้วเขาก็จะมีความรู้เยอะ
เอออย่าไปว่าดิ
เขามาให้คำแนะนำบ่อย
เออกินอย่างเดียวทำไม่เป็น
อ่าเขาให้คำแนะนำว่ายังไงมา
แนะนำบอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันควรจะต้อง
ถ้าเป็นแฟน
หวานนิดนึง
<laughs>
พี่ก็ได้พี่ไปชงฟร
อะไรอย่างเงี้ย เอี๊ะไปชงฟรีไหม
ชงยังไม่เป็นเลย <laughs>
พี่น้องไม่ช่วยพี่เลยอะไรอย่าหัก
เราชง
เออ
หลังพี่
เราเราชงไปเราชงไปเรา
พี่เขาอุตส่าห์ชงมา
เออพี่
ชงไป
พี่อุตส่าห์เป็นบาริสต้าโชว์ไป
เอ้ยไม่เป็นไรเราเราไม่ชอบชงกาแฟเราชอบชงอย่างอื่นมากกว่า
ทำแก้วพี่ เออ
เออ
เออเออ
เออ
ชงค็อกเทลม็อกเทล
ชงนม
<laughs> ให้แม่กินให้แม่
เค้งเค้งหรอ
อ่ะ
กิน
เค้งเค้งช่วงลมนอนอย่างเงี้ย
ใครชงนมนอนอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่เราเป็นคนแบบว่าเรานอนเร็วอ่ะจริงๆสามสี่ทุ่มก็นอนแล้ว
อ่า
แล้วเราเล่นเกมตอนไหนอะ
เล่นเกมตอนสองทุ่มกว่า
แล้วสามทุ่มก็นอนเลย
สามทุ่มนอนเล่นแพ้ปุ๊บนอนเลย
สามทุ่ม เออ
เล่นแบบเข้าปุ๊บโหลดปุ๊บ
เข้าปุ๊บหนึ่งเกมแพ้ปุ๊บนอน
ปุ๊บนอนแล้วเราตื่น
ตื่นมาที่เที่ยงคืนมาเล่นเกมต่อ
อย่าเรียกว่านอนเลย
<laughs> อะไรอะไปเรื่อยอะเราอะ
เออ
เออ
แล้วเราได้ไปคาเฟ่เขาบ้างไหม
ไปไปก็ไปบ้างครับไปบ้างแต่น้องบ้างเอ้ยคาเฟ่อยู่ไกลอะ
ถ้าใจเรามันใกล้ที่ไหนมันก็ใกล้
เออ
ไกลอยู่ดีอะ <laughs> แต่ว่าถ้าถ้าได้เปิดคาเฟ่ก็จะอยู่แถวๆเดียวกัน
ครับ
โอ๊ย
ใกล้ๆกัน
อ่ะแล้วคุณ
ไปแย่งลูกค้าไปแย่งลูกค้า
แล้วคุณพูดว่าของเขาไกล
แล้วเขามาเปิดแถวนี้เขาคิดอะไรกับเราหรือเปล่านะ
ก็ ใช่
ใช่เขาต้องมี
เออ
พี่ว่าเขาคิดแย่งลูกค้า
เอาเนี่ยอันนี้คือที่เขาคิด
เออใช่นี่คือแย่งลูกค้าเลยใช่เลย
มันไม่น่าจะดีละ
ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้น
ไหนบอกว่าชงไง
ไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นเลย
อ่ะ
อ่ะครับ
ถามไปมาเมนูไหนคือเมนูโปรดเรา
ครับ
ไม่มีเหรอ
ก็
ชอบชอบอะไรเวลาไปร้านกิน
ขนมก็ต้อง
กาแฟ
กาแฟ
ร้านอะไรอร่อย
กาแฟมะพร้าวป่ะ
อ่าลาเต้มะพร้าวก็เขาเขาอเมริกาโน่มะพร้าว
กาแฟมะพร้าวใช่เอ๊ะ
เอ้า
อเมริกาโน่มะพร้าว
อเมริกาโน่มะพร้าวใช่ ใช่ครับ
เครื่องดื่มกับเจ้าของร้านอะไรเด็ด
เอ๊ะ
แล้วโหตอบได้ง่ายมากเครื่องดื่ม
ไม่คิดเลย
คว่ำแก้วอีกแล้วนะ
เขาแก้วเหรอ
อ่าเจ้าของร้านอยู่แล้วเจ้าของร้านอยู่แล้วเอาจริงคือ
เออไม่ใช่หมดแก้วนะอันนี้คว่ำแก้ว
เออ
คือปกติเขาไม่ค่อยได้ชงใช่ไหม
ครับ
วันนั้นเขาชงให้อร่อยกว่าเดิมอีก
อี
เออพอเขาใส่อะไรลงไป
เพราะหลับตากินผมอ่ะ
ไม่รู้ว่าใครชง
ไม่รู้เลยใครชง
เออ
ไม่เขาใส่อะไรให้ก็ไม่รู้
เวลาเราเวลาเราชงให้เขาเราต้องใส่อะไร
ใส่ใจไง
ใส่ยาเสน่ห์เพราะเขาจะไล่เออพอไล่มนต์เขาจะได้
ไล่มนต์ บนบนว่ายังไงพี่ฟุก
รักเราหลงเรา
ประเด็นพี่โดพี่ฟุก
ครับ
เขาตอนนี้
มือพี่ขนาดนั้น
อ๋อตกตก
หลุดๆแล้วเออพี่ก็ไม่ว่าพี่ก็ไม่ได้เดินไปไหนแล้วจริง
เลยเหรอลูก
แล้วก็คือที่สับไปเมื่อกี้คือไม่ได้แล้วนะหลุดกล้องไปหมดเลย้
เราไล่มนต์ ได ได้อยู่พี่ฟุกไล่มนต์ยังไง
<laughs>
ไล่มนต์ก็คือโอม้จงรักจงหลงเออ
โอ โยมมาครับ อ๋อ นึกว่าเมตตามหานิยม
จงรัก ประมาณนั้นเมตตามหานิยมเอ็นดูเราเหมือนเป็นลูกเป็นหลานคนหนึ่งในครอบครัวเพื่อวันหนึ่งเขาจะยกมรดกให้กับเรา
อ๋อ เออ
เราก็ทำแบบนี้สมมติกาแฟหรือเครื่องดื่มเราแก้วละแปดสิบพี่โดไปกินร้อย
ครับ
ร้อยยี่สิบใช่โอ้หก
หกสิบ
อืมราคาเป็น
สิบเลย
ร้อยหกสิบใช่เป็นมิตร
มิตรราคาเป็นมิตรอะ มิจฉาชีพอะ
แล้วข้างล่างเขามีขนมด้วยนะ
ใช่
มี
เขาชอบขนมอะไร
ขนมครับผมกินคอนเฟกครับ
นี
อืม่
อืมมีขนมอะไรอีกอะ
แสดงว่ารู้จริง
มีขนมเค้ก
อ๋อมีเค้กมะพร้าว
อาเค้กมะพร้าวก็อร่อย
อืม
แสดงว่าคุณชอบอะไรแบบมะพร้าวมะพร้าวอะเนาะ
ใช่ครับใช่ก็ได้
เออ เพื่อไม่เป็นการแย่งลูกค้าเขาเราเปิดร้านน้ำมะพร้าวข้างร้านเขา
<laughs> ใช่ถูกต้องเลยให้เขาซื้อมะพร้าวจากเราไปขาย
เออ
ใช่แล้วไปขายต่อถูกต้องนี่เป็นยุทธวิธีการที่ดี
ต่อ ใช่ ใช่ครับแล้วก็มาแบ่งกันอะไรเงี้ยครับอืม
ได้ไหม
ไปเรื่อยได้
อะไรอ่ะ
ได้
ได้ได้ธุรกิจกันเอง
<laughs> ครับกันเอง
ก็นี่ไงเราขายกาแฟเขาแก้วละร้อยหกสิบใช่ไหม
เขาก็มาขายมะพร้าวเรา
สมมติมะพร้าวลูกละสามสิบเราก็ขายเขาหกสิบ
เฮ้ย
อ่า
น้อยไปเปล่า
โอ้โห
อ๋อ
เราก็มิดเหมือนกันนะ
<laughs> มิตรอยู่แล้ว
เป็นเงินเป็นทอง
ก็คือทุกอย่างคือเป็นมิตรกันหมดครับ
ครับ
อ่าสุดท้ายแล้วให้น้องคู่ฝากแฟนๆหน่อยสิว่าอดใจรออีกนิดเดียวยูโดฟุกกำลังจะกลับมาแล้วจ้า
อ่ะก็อยากจะบอกเลยว่าจริงๆก็ฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับก็จะมีโปรเจกต์อะไรในอนาคตที่ให้ทุกคนได้ติดตามครับผม
อืม อืมแค่นี้เหรอ
อืม
ก็แอบ spoil นิดนึงว่าปลายตุปลายตุลาคมนี้นะฮะทางวากะครีเอทีฟเนี่ยจะไปร่วมงาน
ตุลา
ทิปคอมที่ญี่ปุ่นนะฮะ
อ่า
ซึ่งเป็นงานแบบฟิล์ม
เกี่ยวกับฟิล์ม
ใช่แล้วทางแบบว่า บี แอล ของเราก็จะแบบมีการแอบ spoil
อุ้ยโปร
ซีรีส์โปรเจกต์ใหม่
อะไรหรือเปล่า
ของทางวากะครีเอทีฟนะครับ
ประมาณช่วงไหนนะครับปลายเดือนตุลา
ปลายเดือนตุลาฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่ทางวากะจะสามารถ
อ่า
official ออกมาได้หรือเปล่าก็ต้องลองติดตามดูครับรับรองว่าทางวากะมี
ก็ฝากติดตามด้วยครับ
โปรเจกต์ใหม่แน่นอน
ครับ
ครับ
รอเซอร์ไพรส์
บอกเลยจ้ากลับมาทวงบัลลังก์แล้ว
กลับมาโอ้โห
<laughs>
กลับมาทวงบัลลังก์เลยเหรออ๋อ
บอกไปเลยเขากลับมาทวงบัลลังก์แล้วจ้า
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะได้หายคิดถึงกันแน่นอนใช่
ครับ หายคิดถึงนะคุณหมอภาคภูมิกับเอ่ออุ๊ย <laughs> อุ๊ยหลุด
อุ้ยหลุดเลยเหรอ
เรียบร้อยเลย
หลุดอุ๊ย
เออ
เรียบร้อยเลย
<laughs> ครับประมาณ
ครับ
ได้ค่ะโอเคค่ะ
นี้ครับผมขอบคุณครับ